โอเคครับ สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของคุณชายกกนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทรดทองด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาเทรดทองกันนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานนี้มีใครได้กำไรทองคำบ้างครับ เมื่อวานนี้ครับ ที่ผมอธิบายไปเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็จริงๆผมบอกว่ามันเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ เราควรที่จะเปิดบายมากกว่าเปิดเซลนะครับ เราควรจะเปิดบายมากกว่าเปิดเซล มันจะตอนนี้ผมไลฟ์สดน่าจะเป็นช่วงประมาณช่วงนี้หรือเปล่า เนี่ยช่วงตรงเนี้ยฮะ เดี๋ยวผมมาจุดไว้ก่อนนะครับ เนี่ยช่วงประมาณตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ย เนี่ยช่วงตรงเนี้ยครับ ที่ที่ผมไลฟ์สดเนาะ ประมาณประมาณช่วงเนี้ยครับผมเนี่ยครับ ก็ที่ผมบอกไปว่านะครับ ว่าตรงช่วงประมาณนี้เนาะ เนี่ยประมาณแถวนี้แหละ เนี่ยที่ราคามันย่อลงมาเนี่ย คือผม คือผมบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานะครับ มันสามารถปิดต่ำกว่าตัวเนี้ย ไอ้เส้นสีส้มตรงนี้ได้เนี่ย เนี่ย ราคามันก็มีโอกาสนะครับ ราคามันก็มีโอกาสที่จะลงมาได้นะครับ ถ้ามันปิดต่ำกว่าเส้นสีส้มตรงนี้ครับผมนะครับ แต่พอดีว่ามันไม่สามารถปิดต่ำกว่าได้นะครับ ราคามันก็เลยไม่ลงให้สังเกตจากแท่งนี้นะครับ เนี่ยแท่งเนี้ยเนี่ยแท่งเนี้ย มันก็มันก็ก้ำกึ่งนะครับมันก็ก้ำกึ่งว่า ว่ามันจะปิดหลุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมัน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 ก้ำกึ่งมากเลยเนี่ยฮะแท่งเนี้ย เนี่ย นะครับ ทีเนี้ยที่ผมบอกว่าถ้าถ้าเรารอให้เรารอฝั่งบายมันจะ มันจะปลอดภัยกว่านะครับ มันจะปลอดภัยกว่านะครับปลอดภัยกว่าการเล่นฝั่งเซลล์นะครับ ของเมื่อวานนี้นะครับของเมื่อวานนี้เนาะ นะครับทีนี้มา มาดูของวันนี้กันนะครับ มาดูของวันนี้กัน วันนี้นะครับวันนี้เรามาวางแผนกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยให้เรามาดูที่ time frame ดี หนึ่ง กันนะครับ ดูว่าตอนนี้มันมันราคามันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ ราคามันอยู่ตรงแนวต้านหรือว่าราคามันอยู่ตรงแนวรับหรือว่าราคามันอยู่ตรง ไซด์เวย์ก็คือโซนตรงกลางนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเราสามารถตี trend line แบบนี้ได้ครับเนี่ย มันบ่งบอกเลยนะครับว่ามันเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ มันเป็นทิศทางขาขึ้นเนี่ยครับ คือ low มีการลดยกตัวสูงขึ้นนะครับ high ก็มีการ ยกตัวสูงขึ้นนะครับเห็นไหมครับ high มีการยกตัวสูงขึ้น low มีการยกตัวสูงขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันเป็นทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเป็นทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจน ทีนี้นะครับเรามาเล่นกันนะครับ เราก็ต้องเข้าไปดูใน time frame ที่มัน เล็กลงมานะครับ เล็กลงมาแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาระวังก่อนว่า ใน time frame day เราจะต้องหาบริเวณแนวต้านก็ตรงประมาณเนี่ย ประมาณปลายไส้ที่ผ่านมาเนี่ยของวันก่อนๆเนี่ยครับเอาเอาปลายไส้เลย นะเอาปลายไส้ตรงนี้เลยเนาะนะครับ ซึ่งมันก็มาชนพอดี ของเมื่อวานเนี่ยครับ เมื่อวานเนี่ยเนี่ยแท่งเนี้ยเขียวๆเนี่ยเนี่ยมันชน มันชนพอดีเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมันชนพอดีเป๊ะเลย เนี่ยเราเอาปลายไส้ตรงเนี้ยเนี่ยปลายไส้ตรงเนี้ยนะครับเป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งราคามันก็มาชนพอดีนะครับชนพอดีเนาะทีเนี้ย เมื่อมันชนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อมันชนแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็มีปฏิกิริยาคือ ถ้ามันชนแนวต้านแล้วมันต้องลงนะครับมันต้องลงแต่เพียงแต่ว่ามันจะลงแบบเท มันจะลงแบบเทเลยอย่างนี้เลยเอ้ยโทษนะฮะเดี๋ยวนะ มันจะลงแบบเทเลยอย่างนี้เลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะลงแบบว่าแบบแบบค่อยๆลง ค่อยๆลงอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันจะลง มันก็มีสองลักษณะที่มันจะลงนะครับ แต่ แต่ว่านะครับ ตอนนี้เรา เรา เรามองหน้าบายเป็นหลักนะครับ เรามองหน้าบายเป็นหลักนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะชนแนวต้านก็ตาม ที่จะทำให้เราสามารถเปิดเซลล์ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็ควรที่จะมองหน้าบายเป็นหลัก โดยเรามาเล็งหาบริเวณแนวรับนะครับ เรามาเล็งหาบริเวณแนวรับนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ เส้น นะ เส้นระบบของเรานี่แหละที่เป็นแนวรับชั้นดีเลยนะครับ เนี่ยเส้นระบบของเรานี่แหละที่เป็นแนวรับชั้นดีเลยนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ ประมาณนี้ เนาะ ทีเนี้ย เดี๋ยวนะ ทีนี้นะครับ เราก็มารอฮะ จุดตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราจะเฝ้าระวังในการที่จะเปิดบายเนาะ แต่ว่านะครับ แต่ว่า เราก็ยังไม่เปิดบายนะครับ ยังไม่เปิดบายเพราะอะไรครับ สังเกตดูนะนะครับ สังเกตดูแท่งนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน เนี่ยแท่งเนี้ย เดี๋ยวผมขยายนิดนึงดีกว่า จะได้เห็นชัดๆนะครับ แท่งนี้นะครับ เนี่ยแท่งเนี้ยเนี่ยแท่งเนี้ย แท่งเนี้ยสีแดงๆเนี่ย เนี่ยแท่งเนี้ย เป็นแท่งที่บ่งบอกว่า เราเปิดบายไม่ได้แล้วนะครับ เราเปิดบายไม่ได้แล้ว นะครับ ถ้ามีแท่งนี้เกิดขึ้นมานะครับ เปิดบายไม่ได้แล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ เปิดบายไม่ได้แล้วนะครับ แล้วประกอบกับนะครับ แท่งเทียนนะครับ คนที่เข้ามาจะโชคดีนะครับ คนที่เข้ามาจะโชคดีแล้วก็จะได้ฟังในจุดที่สำคัญนะครับ ประกอบกับนะครับ สังเกตดูแท่งเทียนนะครับ ยังไม่มีแท่งเทียนแท่งไหนนะครับ แท่งนี้มันปิดต่ำกว่าเส้นสีเขียวแล้วก็เส้นสีเหลืองเห็นไหมครับ เนี่ย ปิดต่ำกว่าเส้นสีเขียวแล้วก็เส้นสีเหลืองนะครับ สองเส้นเลยนะครับ แล้วพอแท่งเทียนต่อไปนะครับ ดูสิครับว่ามีแท่งเทียนแท่งไหนที่มันสามารถปิดบนเส้นสีเขียวได้บ้างครับ เนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกแท่งเนี่ย มีแท่งเทียนแท่งไหนที่มันสามารถปิดบนเส้นสีเขียวได้บ้างครับ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีเลยอย่างนี้เราก็ไม่บายนะครับ ต่อให้มันมาถึงแนวรับเราก็ยังไม่บายนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันบอกให้เรา sell แล้วนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่แท่งนี้นะครับ แท่งเนี้ยเป็นแท่ง เป็นแท่งบ่งบอกหรือว่าเป็นแท่ง confirm ว่าให้เราเปิดออเดอร์ sell นะครับ แท่งนี้นะครับ เราก็ควรที่จะรอนะครับ รอเปิดออเดอร์ sell นะครับ ทีเนี้ยเราจะไม่เปิดออเดอร์ sell ที่ time frame เอช หนึ่ง นะครับ เราจะไม่เปิดออเดอร์ sell ที่ time frame เอช หนึ่ง ในกรณีที่ถ้าเราไม่ใช่คนนัก ถ้าเราไม่ใช่นักเทรดสายระยะกลางถึงระยะยาวนะครับ เราก็จะไม่เทรดใน time frame เอช หนึ่ง นะครับ time frame เอช หนึ่ง time frame เอช สี่ พวกนี้เป็น time frame ที่สำหรับคนที่เทรดระยะกลางหรือระยะยาวนะครับ เราก็มาหาจุดเข้านะครับใน time frame เอช หนึ่ง กับ เอช สี่ เนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเทรด เทรดสั้นนะครับ สายเทรดสั้นก็ สายเทรดสั้นก็อาจจะเข้าไปเทรดใน time frame เอ็ม สิบห้า ก็ได้นะครับ time frame เอ็ม สิบห้า ก็ได้นะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะมาเปิดปุ๊บแล้วเปิด sell เลยนะครับ ไม่ไม่ไม่เอานะครับ ไม่เอา เราก็จะต้องมีหลักการนะครับ เราก็จะต้องมีหลักการในการเปิด sell นะครับ หลักการในการเปิด sell ผมเคยสอนไปแล้วนะครับจำได้ไหมเอ่ย หลักการในการเปิด sell มีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวนะเออผมอ่านออกไหมเออพี่อะไรเอ่ย อิ อิชิเทรดเดอร์ผมนะผมอ่านถูกไหมขออภัยนะครับ พี่เอสมาครับอ๋อใช่พี่ตอนนี้วันนี้นะครับ วันนี้นะ วันนี้ วันนี้ให้เรามองหน้า sell นะครับ วันนี้นะครับ ผมอ่านชื่อพี่ไม่ถูกครับ ต้องขออภัยนะครับ พี่อิชิอะไรเอ่ยผมผมเดี๋ยวนะผมมองไม่ค่อยออก เดี๋ยวผมขออ่านหน่อยเอ่ออิชิโอเทรดเดอร์เหรอครับ ใช่ไหมอืม โอเคครับ ก็เนี่ยครับ คือวันนี้เป็นหน้าเป็นหน้า sell นะครับ เป็นหน้า sell นะ แต่ผมถามว่าจำได้ไหมครับว่าหลักการเปิดออเดอร์ sell มีอะไรบ้างครับ ที่ผ่านมาผมก็เคยจะสอนนะครับ ผมก็เคยสอนเคยบอกอยู่นะครับ ว่าหลักการเปิดออเดอร์นะครับ ทั้งฝั่ง buy แล้วก็ฝั่ง sell นะครับ แต่ว่าที่ผมเน้นเน้นหลักทางฝั่ง buy เนี่ย เพราะว่าทองคำอ่ะมันเป็นขาขึ้นนะครับ ทองคำเนี่ยมันเป็นขาขึ้นสังเกตจากเส้นระบบนะครับ สังเกตจากเส้นระบบเนี่ย เส้นสีม่วง สีชมพู สีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเห็นไหมมันอยู่ข้างล่างแท่งเทียนอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันอยู่ข้างล่างแท่งเทียนอย่างเงี้ย ก็บอกบ่งบอกว่าเป็นทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ชัดเจน แต่ ถามว่าเปิด sell ได้ไหม เปิดได้นะครับ เปิดได้ แต่ให้มันต้องให้มันเข้าเงื่อนไขการเปิด sell ก่อนนะครับ แล้วเราถึงค่อยเปิด sell นะครับ โอเคครับ พี่อิชิออยเทรดเดอร์ครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์สดของผมนะครับ ก็มีอะไรพูดคุยทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้คำตอบนะครับ ยินดีให้คำตอบแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ผมก็จะว่ายังไงดี ผมก็อาจจะอ่อนกว่า อาจจะอ่อนกว่าพี่ก็ได้นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ โอเค มาต่อกันเนาะ ทีนี้นะครับ เรามองหน้า sell นะ ที่ผมย้ำเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มใหม่แล้วกันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ว่าหลักการเปิด Order Buy นะครับ โดยปกติผมจะเข้าเทรดที่ Time Frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เป็น เป็นหลักเลยนะครับ เป็นหลัก เพราะว่าแต่ก่อนที่ผมเข้าเทรดที่ Time Frame เอ็ม ห้า เนี่ย ข้อดีเลยนะครับที่ Time Frame เอ็ม ห้า เนี่ย ข้อดีคือมันได้ออเดอร์ไวนะครับ มันได้ออเดอร์ไว แต่ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงที่สูงตามไปด้วยนะครับ ได้ออเดอร์ไวก็จริงนะครับ แต่มันก็แลกมากับความเสี่ยงที่สูงขึ้นตามไปด้วย ถ้าพี่ๆสามารถยอมรับได้กับความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้น หรือว่าความเสี่ยงที่มันสูงขึ้น ก็สามารถเปิดได้นะครับที่ Time Frame เอ็ม ห้า แต่ว่าเงื่อนไขของการเปิด Time Frame เอ็ม ห้า ผมพูดอยู่เสมอนะครับ ผมพูดอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเราจะเปิดที่ Time Frame เอ็ม ห้า หรือว่า เอ็ม หนึ่ง พวกนี้เนี่ย สอง Time Frame เนี่ยผมเอาไว้ ผมกากบาทไว้เลยนะ สอง Time Frame เนี้ย สามเลยดีกว่า อ่ะ เพื่อความมั่นใจเลย เนี่ย ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เนี่ย ถ้าเราจะเปิดออเดอร์ในกรณีฝั่ง buy นะครับ ในกรณีฝั่ง buy ผมเคยย้ำอยู่เสมอนะครับ ว่าให้เราเปิดออเดอร์ก็ต่อเมื่อแท่งเทียนนะครับ ยืนเหนือทุกเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ชัดๆเลยนะครับ นี่เนาะ เราจะเปิด buy ก็ต่อเมื่อแท่งเทียนนะครับ ยืนเหนือทุกเส้นนะครับ เนี่ย เอาตั้งแต่เนี้ยครับ เนี่ย เนี่ย แท่งนี้นะครับ นี่ครับ แท่งนี้นะครับ เนี่ย มันมีผิดพลาดบ้างนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วว่าทุกระบบนะครับ มันไม่มีระบบไหนหรอกครับที่มันสามารถใช้งานได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันต้องมีระบบใดที่มันสามารถทำเงินให้เราโดยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็หลักการเข้าออเดอร์ที่ Time Frame ตั้งแต่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า นะครับ ไม่ใช่ว่าเราดูว่ามีแท่งเทียนแท่งไหนที่มันยืนเหนือทุกเส้น แล้วเราจะเข้าออเดอร์ได้ทุกไม้นะครับ ไม่มีนะครับ การที่เราจะเข้าออเดอร์ โดยดูที่แท่งเทียนยืนเหนือทุกเส้นได้เนี่ย ให้เราอย่าลืมนะครับ แนวต้านนะครับ แนวต้านก่อนหน้านะครับ แนวต้านก่อนหน้าเราต้องพึงระลึกนะครับ พึงนึกถึงไว้เสมอนะครับ ว่าเราเข้าแล้วเนี่ยมีแนวต้านหรือไม่นะครับ มีแนวต้านหรือไม่นะครับ นี่นะครับ ถ้ามันไม่มีแนวต้านนะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับ อุ้ยโทษนะครับ ถ้ามันมีแนวต้านเราเข้าก็จริง
ว่า
แต่มันก็อาจจะ
ว่า
ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ได้ยินบ่
ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอโทษนะ
ได้ยินบ่
เออ เออเออ ฮอดมื้ออื่นทุ่มหนึ่งทุ่ม กว่าทุ่มครึ่งนี่
ทุ่มสี่สิบ
เออประมาณสองทุ่มประมาณนั่นแหละเอากระเป๋ากระเป๋าก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง วัน พรุ่งนี้วันพุธนะ
เออก็ให้มันพุธนั่นแหละ
วันพุธตอนสองทุ่มไทยใช่ไหม
เจ๊เจ๊ส่ง ส่งเจ๊เจ๊เจ๊ส่งตั๋วเครื่องบินให้หน่อยได้ป่ะล่ะ
เออได้ได้ได้
เออเออเออ
ประมาณนั้น
เออ
ออกมารับเออเดี๋ยวส่งไปให้ไม่มีปัญหา
เออ เออส่งตั๋วเครื่องบินมา
อ่ะโทรหาแม่ยัง
โอ้หาแล้วแม่บ่ได้รับแม่บ่ทันได้รับน่ะน่าสิบ่มีเวลารับเพราะว่ามันต้องไปเดินเรื่องเฮ็ดใบนี่ เฮ็ดใบอยู่โรงพยาบาลสิได้อยู่ภูเก็ตมั้ง อืม
เออเออเออเดี๋ยวพวกไปนางเดี๋ยวแม่โทรหาให้ได้ก็ได้
เออเออเออ
โอเค
แต่ว่าเจ๊เจ๊
อ่าเดี๋ยวส่งให้
เจ๊ส่งส่งส่งตั๋วมาเลย พี่ฝึกวันนี้เธอต้องหาว่าที่ไหน อืม ไม่เคยเลย
โอเคครับ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมพอดีว่ามีธุระ มีธุระเร่งด่วนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดใหม่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัยพี่ๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ